สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
เปิดแชทน้องแม็กซ์เวลล์น้องบอกว่าคิดถึงมาก ซาร่าเผยข้อความจากน้องแม็กซ์เวลล์ส่งมาบอกรักคิดถึงแม่ซาร่า เผยข้อความจากแม็กซ์เวลล์บอกว่าคิดถึงแม่ให้กลับบ้านเร็วๆ บอกนี่คือกำลังใจจากลูกชายสุดที่รัก พร้อมกับชมว่าพิมพ์ข้อความเก่งมาก หลายคนเห็น ไอ จี Story แล้วต่างยิ้มให้กับความน่ารักน่าเอ็นดูของเด็กน้อยซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆเลยล่ะค่ะ